ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราอยู่เกมค่าหัวของกัปตันนะจ๊ะเอาซียังไงกันต่อวันนี้ทุนเรา 2,000 เช่นเคยนะจ๊ะ เอาสิเริ่มต้นกันก็ bet 120เลยนะจ๊ะแต่ขอบอกว่าเกมนี้นะจ๊ะเข้า free spin นก3ตัวจ้ายังไงกันต่อทุกคน scatter ยังไงมันต้องมาแล้วป้าแม่จังหวะนี้คืออย่าบอกอย่าเข้าแต่ต้นเกมโอ้โหแมงไม่มาแมงมา2ตัวให้แบบว่ามาแล้วหลอกก็จากไปนะจ๊ะเกมนี้อยากจะบอกว่าเขาแจกตัวคูณเยอะมากๆเลยนะจ๊ะไม่เชื่อก็ดูเอาเองเอาซินอกรอบยังเข้าขนาดนี้แล้วคิดดูว่าถ้าเข้า free spin จะขนาดไหนทุกคนนอกรอบก็ตัวคูณก็ขยับตามที่มันไหลเลยนะจ๊ะ scatter เวลาให้มาไม่อยากจะมาแต่เวลาที่ไม่ให้มาดันจะมายังไงทุกคนอีกหนึ่งตัวหูยแม่งมาอย่างนี้แบบ2รอบติดแล้วนะทุกคนแบบโมโหคือแบบมันไม่ไหวแล้วจังหวะนี้มันฉุนไปหมดแล้วนะจ๊ะก็กดกันต่อกันที่ bet ละ120นะจ๊ะยังไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆช็อตนี้ยังไง คูณ2แล้วจ้า คูณ3ยังไงทุกคนโคตรสวยจริงๆทุกคนคูณ3แล้วคูณ5โอ้โหช็อตนี้คูณ5จ้าไหลไหม ยังมีทุนได้ต่อให้เพื่อนๆได้ดูนะจ๊ะ วายมาอีกยังไงทุกคน ปังจริงๆนะจ๊ะมันปังไม่ไหวแล้วจ้า ยังไงโอ้โหวายมาขนาดนี้ทุกคนผมชอบมาก เอาสีฟ้าได้ฟ้าดีๆเกมนี้ยังไงทุกคน scatter มาให้หน่อยเถอะ2ตาติดแล้วไม่มายังไงทุกคนอีกหนึ่งตัวหูยจัดให้ตามคำขอสิครับน้องๆ scatter มา3ตัวก็แอบเขา free spin ไปเลยนะจ๊ะ10รอบเบาๆโหยตัวคุณก็แบบว่า ability มากเลยนะจ๊ะเอาสิ มันไม่มีเกมอะไรปังไปกว่าเรานะตอนนี้แล้วนะจ๊ะ ฟาดได้ฟาดจริงๆโอ้โหวายมาแบบนี้7รอบของเราจะเป็นยังไงทุกคนมาดูเอานะจ๊ะ ปังจริงๆเว้ยคูณ6ก็แล้วโอ้ยช็อตนี้โคตรสวยทุกคนคูณ9ติดติดเอาสิ คูณ15ทุกคนยังไง แค่ช็อตนี้ช็อตเดียวเราฟาดกันมาหมดที่อะไรทุกคนดูแม่งไหลเอาเองจ้าเหลืออีก6รอบจ้า เอาสิจังหวะนี้ก็ฟาดกันมาทั้งหมดที่ 8,300 เลยทีเดียวนะจ๊ะ6รอบจะปังขนาดไหนทุกคนมาดูเลย วายมาแบบนี้ยังไงกันต่อทุกคน คูณ6แม่งไม่ไหลทุกคนวายมาอีกเต็มแผงไว้เลยดิคะน้องๆฟาดอีกแล้วช็อตนี้ก็ฟาดมาอีกที่เท่าไหร่ทุกคนดูเอาเอง ช็อตนี้ฟาดได้ฟาดจริงๆฟาดกันมาทั้งหมดที่ 3,900 นะจ๊ะมาดูว่า10รอบเราจะฟาดกันมาอีกที่อะไรจะบอกนะมันจะเข้า scatter ซ้อน scatter หรือยังไงยังไงด้วยโอ้โห แม่งจะปังขนาดนี้แล้วนะเว้ย2รอบสุดท้ายปิดฉากให้สวยๆหน่อยเถอะ10รอบของเราฟาดกันมาที่เท่าไหร่ดูนะจ๊ะคูณ9ติดติด จังหวะนี้ยังไงคูณ15ก็มานะครับเอาฟรี นั่นแน่สวยจริงๆทุกคน สองรอบสุดท้ายจัดให้ได้แบบว่าตามคำขอมากเลยนะจ๊ะก็ฟาดมาทั้งหมดที่เท่าไหร่ดูเอาเองฟาดกันมาทั้งหมดที่โอ้โหยังไหลไม่หยุดนะคะน้องๆฟาดมาอีกที่8-1อีกแล้วหนึ่งรอบสุดท้ายของเราจะเป็นยังไงปิดท้ายให้สวยๆหน่อยเถอะ มันสวยนะเว้ยแกเกมนี้ปังจริงทั้งหมด10รอบนะจ๊ะจังหวะนี้ก็ไฟมาที่ 21,000กันเลยทีเดียวนะจ๊ะเกมนี้มันปังไม่ไหวแล้วจ้าทุกคน สำหรับวันนี้จ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมกันในคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ได้ที่คลิปหน้านะจ๊ะ